คำถามนี้เขาบอกว่าเขากินเหล้าสูบบุหรี่ บางทีเนี่ยการที่เราไปบอกคุณผู้ชายว่าโอ๊ยเลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่เถอะเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องทางเพศนะ ไม่เชื่อค่ะหลายๆคนก็ไม่เชื่อไม่เห็นเป็นอะไรเลยคนนั้นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยจริงๆแล้วเหล้ากับบุหรี่เนี่ยมันมีผลต่อพลังทางเพศของคุณผู้ชายมากน้อยแค่ไหนมันมีโอกาสทำให้เขาเซ็กซ์เสื่อมได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ก็คือชวลีก็เพิ่งเจอ คุณผู้ชายมาตรวจนะคะ ก็คือเนื่องจากคุณผู้ชายมาตรวจอยากมีลูก
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชายคนเนี้ย อสุจิเนี่ยไม่มีเลยมีแต่น้ำ ก็คือเป็นหมันเลยเขาก็ชวลีก็แนะนำว่าอาจจะต้อง
อืม
ใช้อสุจิคนอื่นมาผสมให้แฟน เขาก็เอาน้องชายมา น้องชายมาตรวจนะคะ
ค่ะ
น้องชายอายุ 25 25 26 ก็ตรวจปรากฏว่าอสุจิอ่อนมากเลยมีอยู่
อืม
ปกติต้อง 20 ล้านก็มีอยู่ล้านเดียว ออกมาตายเกลี้ยงเลย
โอ้
90% ตาย
ค่ะ
เลยถามเขาว่า คุณกินเหล้าสูบบุหรี่เยอะไหม เพราะเป็นสาเหตุที่เจอง่ายที่สุดที่ทำให้นะคะ ฮอร์โมนทางเพศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป หรือการสร้างอสุจิเปลี่ยนแปลงไป ปรากฏว่าเขาเนี่ย กินเหล้า พอกลับจากที่ทำงานมา กินเหล้าตั้งแต่บ่ายจนถึงตีสามตีสี่นอนชั่วโมงเดียว
โอ้โฮ
แล้วก็เช้าไปทำงานเพราะอายุน้อย โอ้โห หน้าซีดเลย เพราะเขาไม่คิดว่าตัวเองจะไม่แข็งแรง คือเหล้ากับบุหรี่นี่มีปัญหา
ค่ะ
โดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยนะคะ มีสารนิโคตินและสารพิษอย่างอื่น โอ้โห เป็นหลายสิบ อาจจะถึง100ชนิดทีเดียว
อืม
อันนี้ก็จะมีปัญหากับเส้นเลือดนะคะ ที่ไปเลี้ยงลูกอัณฑะ ส่งผลให้ฮอร์โมนเพศลดลง แล้วก็ทำให้นะคะ เป็นหมันได้ รวมถึง
ค่ะ
พลังทางเพศ นะคะ ดังนั้นการสูบเหล้า การกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยก็
<laughs>
มีผลนะคะ ทำให้ อย่างที่คุณผู้ชายคนนี้พูดมาว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสูบบุหรี่ทั้งดื่มเหล้า อันนี้ก็มีผลทางเพศทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยไหมคะหลายๆคนก็บอกว่าเลี่ยงการสูบบุหรี่จริงๆเนี่ยไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทน
ค่ะ บุหรี่ไฟฟ้านี่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าทีเดียว เพราะว่าสารพิษไม่ต่างกันนะคะ
อา
และเดิมเขาเชื่อว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะลดการสูบบุหรี่ นะคะ ได้ ปรากฏว่าก็อาจจะลดสูบบุหรี่ธรรมดาได้ แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็อันตราย แล้วก็อาจจะเพิ่มกับการเสพติดอย่างอื่นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
และเด็กๆเข้าใจผิดว่าจะไม่อันตราย ก็ปรากฏว่ามีเด็กนะคะ สูบบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้ก็ถือว่าอันตรายมาก
อืม
ก็สรุปว่าบุหรี่ไม่ว่าไฟฟ้าหรือบุหรี่คลาสสิคอลแบบเดิมก็มีปัญหานะคะ ต่อพลังทางเพศและต่อการมีลูกนะคะ
รักคืออะไร